นี่ครับ นี่สวัสดีนะครับผมนี่อันนี้ก็เป็นดอก เหลืองชัชวาลนะครับนี่กำลังบานเลยดูสวยงามมากนะครับผม อยู่ที่พนัสนิคมนะครับจังหวัดชลบุรีนะครับนี่ ก็นักท่องเที่ยวนะครับจอดรูปถ่ายรูปกันเต็มเลยนะครับ ให้ดูนะครับ กำลังบานเลยนะครับ
ไม่ถ่าย เอามาปลูกเลย เออปลูกไหมล่ะ ม่วงก็เหลืองอ่ะ เออเอาเอาเหลืองก็เหลืองแถวหนึ่งม่วงก็ม่วงแถวหนึ่ง อย่าออกมานะลูกรถจ้ะลูก รถจ้ะลูกเข้าไปในในหนูรถหลังมา
นี่ครับ บานเลยนะครับผมอยู่ที่นะครับ พนัสนิคมนะครับผม
กลับบ้านเลยค่ะ กลับบ้านก็ทำไมขายของฟันเอง
นี่ครับแวะมาถ่ายรูปกันได้นะครับผม นี่นักท่องเที่ยวจอดรูป จอดรถถ่ายรูปนะครับผม อันนี้ก็อยู่ในตัวเมืองพนัสเลยนะครับผม นี่ นี่ครับสวยงามมากนะครับ ระวังผึ้งนะเห็นไหม มีผึ้งด้วยระวังผึ้ง
อ่ะมองกล้องสองหนุ่ม หนึ่งสองเอาไปสิ
อยู่ที่พนัสนิคมนะครับชลบุรีนะครับผม อยู่ อยู่แถวสนามไอ้สวนสุขภาพพนัสนะครับ สวนสุขภาพเนี่ยครับ เลยสี่แยกมานะครับผมเลี้ยวขวามานะครับถ้ามาจากชลบุรีนะครับ เลยสี่แยกไฟแดงเลี้ยวขวามาประมาณ ประมาณ แปดร้อยเมตรนะครับผมแล้วอยู่ขวามือนะครับเลยสี่แยกพนัสมานะครับถ้ามาจากชลบุรีนะครับ นี่ครับนักท่องเที่ยว จอดถ่ายรูปกันเยอะเลยนะครับ นี่ครับกำลังบานเลยนะครับ
ร้อนร้อน
อ่ะเอาเอากุญแจรถไปก่อน นี่ครับสวยงามมาก